สวัสดีครับวันนี้ผมยังหวน Paisarn Technic ครับก็จะมาแนะนำ ลำโพง tweeter ดีๆสักคู่หนึ่งครับเป็นยี่ห้อ Maxima นะครับ Maxima AXIMA นะครับรุ่น MC ครับ T500 นะครับ เรามาแกะดูข้างในกันนะครับ ข้างในครับจะประกอบด้วยนะครับ tweeter 1คู่นะครับ แล้วก็ passive ด้วยนะครับแล้วก็ยังมี spacer หรือว่า block diagram ครับที่เราจะทำแบบนะครับจะตั้งก็ได้จะฝังก็ได้นะครับหรือว่าจะเจาะที่หูช้างก็ได้เจาะที่แผงประตูก็ได้ครับตัวนี้นะครับเป็นขอบใหญ่ครับสามารถฝังที่หูช้างได้ที่ประตูได้ครับเรียกว่าติดตั้งได้หลายรูปแบบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพง tweeter AXIMA นี่เป็นตัวค้างสต็อกนะครับก็คือ มาโละราคาขายกันถูกๆนะครับ งานสวยนะครับแล้วก็เสียงดีน้ำหนักดีเป็นลำโพงแม่เหล็กนะครับเป็นลำโพงแม่เหล็กนะครับ ตัว ขอบนะครับตัว tweeter นี่ทำด้วยอลูมิเนียมหล่อนะครับข้างในนะครับงานสวยมากๆเลยแล้วก็เสียงดีครับลองฟังเสียงกันดูนะครับ อันนี้เปิดผ่านวิทยุนะครับโดยที่ไม่ต้องผ่าน power amp นะครับ และตัวนี้ก็สามารถผ่าน power amp ได้ด้วยนะครับเพราะว่ามี passive นะครับแล้วก็ยังมีตัว C ครับ C ที่ตัดความถี่ครับตัดความร้อนของ C ครับ C เป็น C ที่มีองศาตัดความร้อนนะครับกรณีที่ร้อนเกินจากจุดที่เขาตั้งไว้ครับ ก็จะตัดชั่วคราวทำให้นะครับ power tweeter มันไม่เสียง่ายนะครับ เรียกว่าครับเซตนี้คุ้มมากๆเลยครับคุ้มมากๆเลยอันนี้เราต่อแค่ผ่านวิทยุนะครับไม่ได้ผ่าน power amp นะครับ ยูเพียวๆเลยเสียงดีจริงๆครับเสียงดีมากๆเลยนะครับท่านที่สนใจครับติดต่อได้ที่เราคนเดียวนะครับเพราะว่าเราครับมีจำหน่ายที่เราคนเดียว เหมามานะครับเป็นสินค้าค้างสต็อกครับสนใจ tweeter คู่นี้ครับติดต่อได้ที่เราครับเฮียหวน Paisarn Technic นะครับ ดีจริงครับดีจริงคุณภาพจริงครับสนใจครับก็ add ไลน์ครับหรือว่าติดต่อที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดครับหมดแล้วหมดเลยครับกับคุณภาพดีๆของ tweeter ครับ AXIMA ตัวนี้นะครับ สวยและดีจริงๆครับขอบคุณนะครับจากผมเฮียหวน Paisarn Technic หนองแคสระบุรีครับ